ครับผมสวัสดีครับจากร้านกวงฮวดมอเตอร์อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพามาชมในส่วนของเครื่องตัดหญ้าแบรนด์ Husqvarna นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องตัดหญ้ารุ่น Husqvarna ห้าสามหนึ่ง RS นะครับที่เราจะพามาชมในวันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์แบบสองจังหวะคาบูแบบผ้าปั๊มไดอะเฟรมนะครับถังน้ำมันด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับสเปคคร่าวๆนะครับของเครื่องรุ่นนี้ นะครับ กระบอกสูบนะครับอยู่ที่ สามสิบหก ซีซีกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งจุดหก แรงม้าหรือ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ น้ำหนักโดยรวมนะครับที่ไม่รวมใบนะครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง กิโลนะครับ ข้อดีของเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์ที่รอบจัดนะครับประหยัดน้ำมันแล้วอึดมากนะครับอึดถึกทนเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเทียบในแบรนด์ตลาดทั่วๆไปนะครับ แบรนด์นี้จะเป็นแบรนด์สินค้าคุณภาพจากประเทศสวีเดนนะครับ ในเรื่องอะไหล่นะครับลูกค้ามักจะสอบถามว่าเวลาพังเนี่ย จะหาได้ไหมจะมีอะไหล่ไหมทางร้านมีทุกชิ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูแบบ ฟังเสียงกันดูนะครับเครื่องรุ่นนี้นะครับ ฝาสตาร์ทนะครับเป็นแบบดึงหนักธรรมดาแต่นะครับแต่ดึงง่ายมากนะครับ เครื่องน้ำหนักการดึงเนี่ยดึงง่ายเบานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงดูนะครับ นี่นะครับ เสียงจะเงียบมากนะครับ เนี่ยเสียงจะเงียบมากเสียงจะไม่ดังนะครับทั้งๆที่เขาเป็นเครื่องสองจังหวะเสียงจะดังแบบทุ้มไม่ดังแหลมนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองให้ดูนะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเครื่อง Husqvarna นะครับเวลาเราพลิกเนี่ยครับ ขอแค่ว่าเขาดูดน้ำมันได้นะครับเครื่องจะไม่ดับนะครับน้ำมันจะไม่ท่วมนะครับจะตีลังกาอยู่ท่าไหนก็ได้นะครับสามารถเล่นเครื่องได้นะครับ นะครับข้อดีคือตัวเล็กแต่รอบจัดนะครับน้ำหนักเบาอ่ะเดี๋ยวลองมาดูใกล้ๆนะครับ เราจะมาลองวัดรอบให้เลยนะครับโรงงานแจ้งไว้รอบเครื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ สำหรับเครื่องตัวที่เรากำลังลองให้ลูกค้าฟังอยู่นี้นะครับจะเป็นเครื่องเดโมนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับอยู่ใกล้ร้านนะครับสามารถมาทดสอบเครื่องได้นะครับในเรื่องของราคานะครับเดี๋ยวเราจะแจ้งราคาไว้ที่ด้านล่างช่องคอมเมนต์นะครับ
ราคานี่เป็นตัวใหม่นะครับ
ราคานะครับก็จะมีเป็นตัวห้าสามหนึ่ง ห้าสี่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราแจ้งไว้ให้นะครับ สินค้าเป็นมือหนึ่งนะครับแต่ตัวเนี้ยเป็นตัวทดสอบเป็นตัวทดลองนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาทดสอบสินค้าก่อนตัดสินใจซื้อที่ร้านได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับถ้าท่านไหนมี ข้อมูลตรงไหนสงสัยนะครับก็ลอง ทักมาสอบถามกันได้นะครับสวัสดีครับ